สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาสุขศึกษา ครั้งที่ผ่านมานั้นเราได้เรียนกันไปแล้วในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เพศชาย เราได้รู้แล้วว่าระบบสืบพันธุ์เพศชายนั้นประกอบไปด้วยอวัยวะอะไรบ้างในแต่ละอวัยวะนั้นทำหน้าที่อย่างไร มาถึงในชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เพศหญิง นักเรียนครับ ผู้หญิงเนี่ย ตอนเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยนักเรียนลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงดูนะครับว่า ผู้หญิงที่พัฒนาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างไรบ้าง อย่างแรกอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ตัวใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าพัฒนาการของเด็กผู้หญิงเนี่ยจะพัฒนาการ จากเด็กไปสู่วัยรุ่นเนี่ยค่อนข้างเร็วกว่าผู้ชาย ไม่ต้องดูตรงไหนไกลครับ สังเกตว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ในช่วงประถมเนี่ยจะมีลักษณะที่สูงกว่าผู้ชายเป็นสาวมากกว่าผู้ชายนะครับ อ่ะการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายก็คืออย่างแรกนะครับมีหน้าอกใหญ่ขึ้น มีเอวคอดสะโพกผาย มีกลิ่นตัวมีขนขึ้นตามร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นตามจุดซ่อนเร้นหรืออวัยวะเพศ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนั้นจะส่งผล ต่อระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงอย่างไรครับนักเรียน ลองคิดตามนะครับ ก็คือประจำเดือนครับ ซึ่งประจำเดือนเนี่ย ก็ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเข้าเริ่มเข้าสู่ วัยรุ่นเริ่มสืบพันธุ์ได้แล้วนะครับอ่าเรามาดูกันที่ อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกและภายในของผู้หญิงกันนะครับ อ่ะ ระบบสืบพันธุ์ภายนอก ของผู้หญิงนั้นจะแตกต่างกับผู้ชายเพราะว่าส่วนใหญ่ของผู้ชายนั้นจะมีอวัยวะ เพศเนี่ยที่งอกออกมาแต่ผู้หญิงเนี่ยจะไม่มีงอกออกมานะครับก็จะอยู่ ด้านในซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งภายนอกเขาจะเรียกว่าปากอะไรครับนักเรียนปาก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  ปากปากสามสี่ปากช่องอ่า ไม่ใช่แล้วนะครับคนละปากช่องแล้วเขาเรียกว่าปากช่องคลอดนะครับ ก็จะอยู่ด้านนอกซึ่งอวัยวะ สืบพันธุ์ภายในชิ้นแรกที่เราจะเรียนกันนะครับนั่นก็คือ ปากช่อง ไม่ใช่เดี๋ยวครูจะลำลึกอดีตที่ครูก่อนที่ครูจะมาก่อนที่ครูจะเกิดมานะครับว่าครูเป็นอะไรมาก่อนอย่างแรกนะครับ ครูถูกสร้างมาจากที่รังไข่นะครับรังไข่นี่นะครับซูมมาปุ๊บอยู่ตรงนี้นะครับรังไข่ของผู้หญิงเนี่ยจะมีอยู่สองข้างรังไข่ รังไข่นั้นโดยปกติแล้วรังไข่เนี่ยจะสร้างไข่ขึ้นมาหลายใบเลยแต่จะมีเพียงแค่ใบเดียวที่โตเต็มที่แล้วก็หลุดออกจากรังไข่ค่อยๆเดินทางผ่านมา ผ่านมาที่บริเวณท่อนำไข่ แล้วก็รอครับรอรออสุจิ เพื่อที่จะมาปฏิสนธิอยู่ที่บริเวณท่อนำไข่ จากนั้นถ้ารอรอแล้วไม่มา ถ้ารอรอรอแล้วมาถ้ามาปุ๊บชนปั้งปฏิสนธิกลายเป็นทารกแล้วก็เคลื่อนตัวไปที่บริเวณมดลูกเพื่อฝังตัวแต่ถ้าเกิดว่ารอแล้วไม่มา นัดไว้แล้วไม่มาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่อสุจิของเราไม่ไปหาเนี่ยเขาก็จะน้อยใจครับเดินไปที่มดลูกแล้วก็ค่อยๆสูญสลายหายไปตามกาลเวลา ซึ่ง มดลูกนะครับมดลูกเนี่ย ก็จะส่งต่อไปที่ ปากมดลูกปากมดลูกก็เป็นเหมือน เอ่อลองนึกภาพตามนะครับเป็นเหมือนด่านทางด่วนนะฮะ ค่อยๆมาจากมดลูกไหลผ่านมาจาก ด่านที่ชื่อว่า ที่ชื่อว่าปากมดลูกนะครับหลังจากนั้นปากมดลูกเนี่ยก็จะส่งต่อส่งต่อไปที่ช่องคลอดช่องคลอดมีหน้าที่ที่จะ คอย ปล่อยประจำเดือน คลอดบุตรแล้วก็เป็นทางผ่านของเซลล์อสุจิที่จะย้อนขึ้นไปผสมกับเซลล์ไข่ หลังจากนั้น พอไปถึงช่องคลอดปุ๊บ ก็ไหลออกไปที่บริเวณปากช่องคลอดนะครับ และนี่คือหน้าตาของเซลล์ไข่นะครับกลมๆเนี่ยครับเซลล์ไข่เนี่ยกลมๆเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากภาพเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาจากรังไข่ ถ้าเขาได้รับการผสมเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นทารกแต่ถ้าเขาไม่ได้รับการผสมเนี่ยครับ และผนังมดลูกที่อยู่บริเวณมดลูกเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่ในการฝังตัวอ่อนเนี่ยเขาก็จะค่อยๆหลุดลอกย่อยสลายกลายไปเป็นประจำเดือนของผู้หญิงนั่นเองครับผม สไลด์นี้การปฏิสนธิของคนเราก็เกิดจากนี่ครับไข่ผู้หญิง เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นสร้างเซลล์ไข่ขึ้นมา หลังจากนั้นมีเพศสัมพันธ์ คำถามครับ การที่จะเกิดการปฏิสนธิได้จะต้องใช้ เซลล์ไข่กี่ใบ อสุจิกี่ตัว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช้แค่ ไข่หนึ่งใบกับอสุจิแค่ตัวเดียวนะครับแต่ผู้ชายเนี่ย สามารถสร้างมาได้ประมาณสี่ร้อยล้านกว่าตัวต่อครั้ง ทำไมถึงสร้างเยอะครับเพราะมันมีโอกาสไปไม่ถึง ไปไม่ถึงลองนึกภาพตามนะครับ เราวิ่งมากับเพื่อนเนี่ยสี่ร้อยล้านตัวครับเริ่มมาออกจาก องคชาตมาวิ่งมาออกมา พุ่งตรงไปต่างคนเพื่อแย่งกันที่เพื่อจะเพื่อที่จะไปเกิด มาแล้วครับวิ่งตรงผ่านมาครับจากปากมดลูกบางเพื่อนบางคนแวะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่บริเวณช่องคลอดไปไม่ถึงขาดใจตายไปซะก่อน เราโชคดีแค่ไหนครับที่เราสามารถตรงไปปุ๊บออกจากช่องคลอดปีกมดลูกเข้าไปชนกับไข่ได้หลังจากนั้นพอเซลล์ไข่ได้รับอสุจิปุ๊บ เซลล์อสุจิก็ค่อยๆ ตัดหางทิ้งและผสมกับเซลล์ไข่จนกลายเป็นตัวอ่อน หลังจาก ผสมกันกลายเป็นตัวอ่อนก็จะใช้เวลาในการเติบโต เป็นเอ่อเป็นระยะเวลาประมาณเก้าเดือนแล้วก็จะคลอดออกมาเป็นทารก นั่นเองนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้นเราไปดูวิดีโอกันนะครับว่าก่อนที่เราจะเกิดมาเนี่ยเราต้อง แข่งขันกันมากแค่ไหนเราต้องแข่งกับเพื่อนร่วมรุ่นเรามากแค่ไหนไปชมครับ อ่านะครับหลังจากที่เราได้เรียนกันในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เพศหญิง มาถึงช่วงการทำใบงานของเราแล้วครูก็จะมีใบงานให้นะครับจากรูป ครูจะเรียงเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้นักเรียนนะครับเติมคำในหมายเลขที่ครูวางไว้ จะส่งที่ใต้คอมเมนต์หรือจะส่งที่เพจฟาร์มรู้ก็ได้ นะครับ ลิงก์ใบงานเหมือนเดิมครูใส่ไว้ที่ใต้วิดีโอ นี้แล้วนะครับแล้วก็ โพสต์ไว้ที่เพจฟาร์มรู้ วันนี้ เราได้เรียนเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศหญิงเราได้เข้าใจกันในเรื่องของการทำงานของระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิง เราได้ทราบถึง อวัยวะต่างๆของเพศหญิงว่าผู้หญิงนั้น มีอวัยวะสืบพันธุ์อะไรบ้าง วันนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามช่องฟาร์มรู้ เพจฟาร์มรู้เพื่อที่จะไม่พลาดในตอนต่อๆไปวันนี้คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ